สวัสดีค่ะทุกคน ต้องบอกว่าเตรียมตัวราตรีสวัสดิ์เนาะ พอดีว่าแพนด้านั่งทำงานนิดหน่อยอะนะคะ แต่ก็เออไม่เป็นไรไม่ได้ไลฟ์ ทีนี้คิดว่าเดี๋ยวอยากจะ ไม่ได้ทำไม่ได้สวดมนต์หรอก แต่ก็เหมือนกับนั่งสมาธิเบาๆนะคะ ครั้งนี้ไม่ได้เปิด บี จี เอ็ม เนาะ แล้วก็ไม่ได้เปิดเสียง alert ไว้นะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้ยินเนาะ แต่จะเห็นขึ้นหน้าจอนะคะ ก็อยากจะจะได้ไม่ขัดละกัน สวัสดีค่ะ งานยังไม่เสร็จค่ะ แต่ก็เป็นไปได้ด้วยดีเนาะ เออหวังว่าทุกคนก่อนนอนนะคะ ก็น่าจะ เรียกว่าไงดีล่ะ น่าจะทำหลายอย่างกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เมมแบบใหม่มาแล้วนะ ทุกคนลองดูได้นะคะ เร็วมากเลย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รอ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากหรอก เนาะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ ก็มาทำเบาๆเนาะ สำหรับคนไหนที่ยังอยากสนุกอยู่นะคะ หรือว่าหาอะไรบันเทิงเริงใจ ก็ไปฟังก่อนได้ แล้วค่อยย้อนกลับมาฟังได้นะคะ แต่คือตอนนี้แพนด้าใกล้จะนอนละ แล้วก็อยากจะหาเวลาเหมือนกับสงบสงบแล้วกันเนาะ อืม นะคะ เดี๋ยว เรา เอ่อ เรียกว่าจะเป็นทำสมาธิแล้วกันเนาะนะคะ สัก สิบนาทีนะคะ สำหรับความเครียดดีไหม คือจริงๆใน YouTube มันก็มี มีแบบสคริปต์ให้อ่านเยอะเนาะ เออ โอเค ขออนุญาตขออภัยเสียงพิมพ์เยอะนิดนึง สวัสดีนะคะ คุณเจทริกส์ ก็ลาตรีสวัสดิ์ล่วงหน้านะคะ สำหรับใครที่อาจจะฟังแล้วก็ <laughs> ง่วงนะคะ แพนด้าก็จะค่อยๆอ่านพาทำไปเนาะ ระหว่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะเข้ามานะคะ หายใจลึกๆนะคะ สบายๆเนาะ อืม ตอนแรกล้าจากงานมาก โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งละกัน พรุ่งนี้แพนด้าคิดว่าแพนด้าจะมาร้องเพลงเบาๆตอนเช้านะคะ เนื่องจากหายไปหลายวัน ก็อยากจะทดแทนละกัน คิดถึงนะคะ พรุ่งนี้อาจจะมาไลฟ์ร้องเพลงเบาๆตอนเช้า เบาหรือเปล่าไม่รู้ แต่อย่างน้อยนะคะ ก็ได้มาเจอกันช่วงเช้าแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้หายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ถ้าสมมติว่าคนไหนที่อยากจะพักจริงๆ ถ้าเกิดว่ามือกำลังถืองานถืออะไรอยู่ก็อยากจะปล่อยให้วางลงสักหน่อย ทำไม่นานนะคะ แพนด้าจะพาทำหายใจ meditation อ่า สัก สิบห้า นาที นะคะ หลายๆคนอาจสงสัยสคริปต์จริงๆก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะเปลี่ยน แพนด้าก็จะเติมเสริมให้บ้างนะคะ สำหรับ บางคนที่พูดถึงเรื่องความเครียดอะไรอย่างเงี้ย อย่างวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการทำงานเนาะ อืม น่าจะทำงานหนักกันมานะคะ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะ หายใจลึกๆ ทำตัวให้สบายนะคะ ผ่อนคลาย คืนนี้ นะคะ ตอนนี้ ไม่มีอะไรที่คุณต้องทำ เพราะสุดท้าย คำว่าต้อง ก็เป็นสิ่งที่ เราสร้างขึ้นมาทั้งนั้นเนาะ ไม่มีข้อความ ที่คุณต้องตอบกลับในตอนนี้ ไม่มีบทสนทนา ที่ต้องรักษาน้ำใจให้กับใคร ไม่มีงาน ที่ต้องพิสูจน์อะไร คืนนี้ นะคะ เป็นของเรา เป็นของคุณ แล้วก็เพียงคุณ แค่คนเดียว หายใจเข้า ช้า ลึก และเบา หายใจออก เหมือนปล่อย ให้อะไรที่มันหนัก ที่มันค้างอยู่ ให้มัน ลอยออกไปกับลมหายใจ ในทุกลมหายใจออก คุณกำลังปลดปล่อย ความค้างคา ความอ่อนล้า ความรู้สึก ที่ว่าตัวเอง ยังไม่พอ ตอนนี้เริ่ม จากดวงตา ที่เราใช้มองจอทั้งวัน ตอนนี้ ไม่ต้องหาอะไรอีกแล้ว ให้เปลือกตารู้สึกหนักลง หนักลง ค่อยๆหนักลง อนุญาตให้มันตกลงมา ให้มันสบายขึ้น แล้วก็อนุญาต ให้มันปิดอยู่อย่างนั้น โดยที่ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ฟังเสียง ของแพนด้าก็เพียงพอ ให้หน้าผาก ปล่อย ให้มันเบา กราม ขากรรไกร ให้วางลง เราไม่ต้องฝืนแล้ว ไม่ต้องกัดฟัน ไม่ต้องดื้อดึง เพื่อทำอะไร ไหล่ทั้งสองข้าง ก็ไม่ต้องแบกอะไรไว้ หายใจเข้า ส่งความสบายไปที่หัวไหล่ หายใจออก ให้ความตึงเครียดทุกอย่าง ละลายออกไป แขน มือ นิ้วมือ อนุญาตให้มัน ตกลงมาที่ตัก ที่โต๊ะ หรือเบาะ ที่วางอยู่ อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องกุม ไม่ต้องถือ ไม่ต้องส่งสัญญาณ ไม่ต้องยกอะไรขึ้นมาอีก ช่วงหน้าอก ที่อาจจะแน่น ด้วยความกดดัน ตอนนี้ ให้ได้ทำหน้าที่ อย่างเดียวที่ อาจจะทำ และอาจจะควรทำที่สุด คือขยับแผ่วเบา ไปตามลมหายใจ เท่านั้น ก็เพียงพอต่อการใช้ชีวิตแล้ว ในหลายช่วงเวลา อาจมีบางวัน ที่รู้สึกว่า เรายังทำได้ไม่ดีพอ ไม่พอ ไม่ก้าวหน้า หรือไม่เหมือนคนอื่น ที่กำลังวิ่ง ไปตามเป้าหมายของเขา แต่ความจริงแล้วเนี่ย แค่การตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ในแต่ละวัน ได้หายใจ ในแต่ละวัน ก็ต้องใช้พลังงานมหาศาลจากภายใน คุณไม่จำเป็น ต้องไปไกล เท่าใคร แค่ยังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังมีความหวัง ยังมีความฝัน หรืออาจจะ ยังหาตัวเองไม่เจอ ก็ยังฟังเสียงตัวเองได้ และนั่น ก็คือการพัฒนา ในแบบของคุณแล้ว เพียงตื่นขึ้นมา รับรู้ลมหายใจในแต่ละวัน เท่านั้นเอง และเมื่อตอนไหน ที่รู้สึกเหงา ให้รู้ว่า คุณไม่ได้แปลก และก็ไม่ได้ผิด ที่อาจจะรู้สึกเช่นนั้น บางครั้ง คนที่แบกหน้าที่ แบกความกดดัน ในแต่ละวันไว้เยอะ มันก็จะต้องแลกมา ด้วยความรู้สึกว่า ตัวเองมันหายไป หายจากสายตา หรือหายไปจากใจของคนอื่น หรือแม้แต่ห่างจากใจของตัวเอง แต่คืนนี้ ขอให้คุณได้กลับ มาเจอตัวเอง ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แค่รู้ว่า แม้จะเหนื่อย จะผิดพลาดบ้าง จะเงียบไปบ้าง แต่ก็ยังเป็นคน ที่มีคุณค่าเสมอ และแม้จะหลงบ้าง แม้จะไม่เข้าใจบ้าง แม้จะเดินผิดทางบ้าง ก็ยังมีคุณค่าอยู่เสมอ เพราะการรู้ว่าผิด ว่าหลง ว่ายังไม่รู้ ว่ายังต้องพัฒนา ก็คือคุณค่าในตัวมันแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เพื่อจะได้สิทธิ์ในการพัก โดยเฉพาะตอนนี้ และคืนนี้ คุณไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องข้ามให้ถึงพรุ่งนี้ แค่ปล่อยตัวเอง ให้มันทิ้งตัวลงในที่ที่คุณอยู่ ทิ้งใจตัวเอง ในจุดที่คุณอยู่ ให้ร่างกายเป็นเหมือนผ้าบางๆที่ปลิวตามลมหายใจเบาๆ และให้รู้ว่าคุณปลอดภัย คุณได้รับอนุญาตให้พักได้แล้ว ให้เสียงต่างๆ มันค่อยๆเงียบลง และใจของคุณก็ค่อยๆเบาลง เหมือนแสงเทียนที่ค่อยๆดับช้าๆ อย่างสงบ ไม่ใช่เพราะว่าหมดแรง แต่เพราะรู้ว่าตอนนี้มันถึงเวลาพักแล้วจริงๆ เงียบลง เบาลง ให้ใจได้เข้าสู่การพักผ่อนอย่างแท้จริง ถ้ารู้สึก ว่ามันเบาลงถึงจุดหนึ่งแล้วนะคะ ก็ ลืมตาขึ้นมา ไม่ว่าจะรู้สึกอะไร จะเบาลง นิดนึง จะเบาลงเยอะ จะไม่เบาลงสักทีเดียว จะปิดออกไปฟังเพลงต่ออย่างอื่น จะข้ามไปทำอย่างอื่นอีกทีหนึ่ง แต่อย่างน้อยช่วงเวลาสั้นๆสักครู่ถ้าตั้งใจฟัง และได้ลองคิดตาม ฟังตาม ก็ได้พักบ้างแล้วนะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยเนาะ แพนด้าก็มา แป๊บๆนี่แหละ นะคะ ว่าจะทำให้ตัวเอง แล้วก็เผื่อ หลายๆคนอาจจะอยากฟังด้วย ทำไงวันนี้ ไม่ว่าจะฟัง มากน้อยยังไง ก็ขอให้ เป็นคืนที่พักผ่อน อย่างสบายใจนะคะ เป็นคืนที่ ได้พักผ่อน อย่างปลอดภัย ยังไงก็ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝันดีแต่กิโลรอบเตียง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ